ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ 30 นาทีคดีปกครอง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ 30 นาทีคดีปกครอง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา นันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันอังคารนะคะ 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งกับเรื่องราวของศาลปกครอง คดีปกครองตัวอย่างที่เรานำมาฝากกันนะคะและเราจะมีสารคดีสั้นเป็นองค์ความรู้มาฝากคุณผู้ฟังกันก่อนที่จะไปพูดคุยกันไปรับฟังกันก่อนเลยค่ะ
เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอนขับรถหลวงต้องระวัง คดีปกครองเรื่องนี้เป็นเรื่องของนายเจตซึ่งเป็นพนักงานขับรถยนต์สังกัดกรมศุลกากร ในวันหนึ่งนายเจตได้ขับรถยนต์ราชการเพื่อส่งเจ้าหน้าที่รับส่งเอกสาร โดยในระหว่างที่จะนำรถยนต์เข้าจอดได้เกิดเหตุเฉี่ยวชนท่อพลาสติกสีดำที่โผล่เข้ามาในช่องจอดรถทำให้ท่อพลาสติกดังกล่าวครูดเข้ากับตัวรถยนต์ กรมศุลกากรจึงมีคำสั่งเรียกให้นายเจตชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ทางราชการเป็นเงิน 8,000 บาท นายเจตได้นำเงินมาชำระแล้วและได้อุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวแต่ก็ไม่ได้รับการพิจารณาจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองขอให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวและให้คืนเงินแก่นายเจต ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าในขณะที่ผู้ฟ้องคดีจะนำรถยนต์ถอยหลังเข้าจอดได้ทราบอยู่แล้วว่าช่องจอดรถนั้นมีพื้นที่แคบและมีเศษวัสดุกองอยู่จำนวนมากแต่ก็ยังคงที่จะเสี่ยงภัยนำรถยนต์เข้าไปจอดและตามถ้อยคำของผู้ฟ้องคดีที่ว่าพื้นที่จอดรถของผู้ถูกฟ้องคดีเต็มแต่ช่องจอดรถที่ผู้ฟ้องคดีจะนำรถยนต์เข้าจอดกลับว่างจึงเชื่อได้ว่าช่องจอดรถนี้โดยวิสัยของผู้ที่ขับรถยนต์โดยทั่วไปจะไม่นำรถยนต์ของตนเข้าไปจอด และแม้ว่าผู้ฟ้องคดีมีความจำเป็นที่ต้องนำรถยนต์เข้าจอดในช่องจอดรถนี้โดยระหว่างทำการจอดรถยนต์ได้ตรวจดูด้วยสายตาก่อนเข้าจอดโดยได้มองกระจกและเข้าจอดด้วยความเร็วเพียงเล็กน้อยก็ตามแต่หากกรณีมีความจำเป็นผู้ฟ้องคดีก็จะต้องหยุดรถและลงมาสำรวจพื้นที่อีกครั้งซึ่งอยู่ในวิสัยของผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์จะพึงกระทำการที่ผู้ฟ้องคดียังคงถอยรถต่อไปโดยไม่สังเกตว่ามีท่อพลาสติกสีดำวางล้ำเข้ามาในช่องจอดรถและไม่หยุดรถเพื่อลงมาตรวจสอบย่อมเป็นการกระทำการโดยประมาทเลินเล่อที่เบี่ยงเบนไปจากมาตรฐานที่บุคคลในภาวะเช่นนั้นจะต้องมี กรณีนี้จึงฟังได้ว่า ความเสียหายที่ผู้ถูกฟ้องคดีได้รับ เกิดจากการที่ผู้ฟ้องคดีปฏิบัติหน้าที่ด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ดังนั้นคำสั่งที่ให้ผู้ฟ้องคดีชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นเงิน 8,000 บาทแก่ทางราชการ จึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย พิพากษายกฟ้อง ศาลปกครองของประชาชน www.admincourt.go.th
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ 30 นาทีคดีปกครอง
กลับเข้าสู่อีกช่วงหนึ่งค่ะกับ 30 นาทีคดีปกครองทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภานะคะคุณผู้ฟังคะกับเรื่องราวของการชุมนุมเนี่ยคงจะเห็นข่าวคงจะได้ฟังกันมาพอสมควรแล้วและเราก็มีเสรีภาพในการชุมนุมซึ่งก็จะต้องเน้นความสงบและปราศจากอาวุธนะคะซึ่งถือเป็นสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญที่ทุกคนควรจะได้รับการคุ้มครองเวลาที่จะมีการชุมนุมโดยสงบนะคะไม่ว่าจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้คนเข้ามาชุมนุมอย่างสงบการให้คนในสังคมมีโอกาสแสดงความเห็นที่สอดคล้องกับบุคคลอื่นแล้วก็ที่ผ่านมาเราก็จะพบว่าการชุมนุมบางครั้งบางเหตุการณ์ส่งผลกระทบต่อสังคมโดยรวมนะคะอย่างเช่นเวลามาชุมนุมกันทีการจราจรก็คับคั่งบางทีมีการปิดถนนด้วยหรือการชุมนุมบางประเภทก็รุนแรงถึงขนาดมีการบุกรุกไปในสถานที่ราชการต่างๆจนทำให้ต้องเกิด การปะทะเพื่อที่จะเข้ามาสลายการชุมนุมประเด็นที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยนะคะคือเรื่องของการสลายการชุมนุมมันก็จะมีดีกรีของการสลายการชุมนุมที่แตกต่างกันถ้าเราจำเป็นต้องใช้แก๊สน้ำตาในการสลายการชุมนุมจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยและทำให้คนที่ชุมนุมเขาได้รับการบาดเจ็บเสียชีวิตขึ้นมา คราวนี้ต้องถามว่าคนรับผิดชอบจะเป็นรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวกับการสลายการชุมนุมหรือไม่อย่างไรวันนี้เดี๋ยวเราจะมานำเรื่องนี้คุยกันนะคะกับวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองคุณมนัสการเครือสุวรรณอยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนันประภัสและสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะเรื่องราวของคดีนี้เป็นไงคะ
ค่ะที่มาของคดีนะคะก็ย้อนไปเมื่อปี 2551 นะคะดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านเนี่ยก็น่าจะจดจำเหตุการณ์การสลายการชุมนุมทางการเมืองที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนมากนะคะได้เข้าไปปิดล้อมประตูรัฐสภาแล้วก็ขัดขวางไม่ให้นายกรัฐมนตรีนะคะนำคณะรัฐมนตรีเข้าแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะคะเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้เข้าสลายการชุมนุมโดยการยิงแก๊สน้ำตาเพื่อเปิดทางให้กับสมาชิกรัฐสภาและคณะรัฐมนตรีนะคะได้เข้าประชุมสภาในครั้งนั้นนะคะ และจากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็ส่งผลให้ผู้ชุมนุมจำนวนมากนะคะได้รับบาดเจ็บจากแรงระเบิดของแก๊สน้ำตาที่ตกลงบนพื้นแล้วก็เกิดการระเบิดใกล้ๆกับตัวของผู้ชุมนุมนะคะโดยที่มีผู้ได้รับพิษจากการระเบิดแก๊สน้ำตาทำให้เกิดอาการแสบตาสำลักหายใจไม่ออกหูอื้อแสบผิวหน้าได้รับอันตรายจากผลของการสูดดมควันแก๊สแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ1รายรวมทั้งสื่อมวลชนแล้วก็เจ้าหน้าที่การแพทย์เนี่ยก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกันกับกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยนะคะจึงจะเห็นได้ว่าจากกรณีนี้เนี่ยก็มีทุกฝ่ายเลยนะคะที่สูญเสียภายใต้เหตุการณ์ที่กดดันแล้วก็ตึงเครียดเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็ต้องการที่จะดำเนินการตามเป้าหมายของตนเองนะคะคงปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้ที่จะมีบทบาทสำคัญในการควบคุมสถานการณ์และควบคุมฝูงชนดังกล่าวเนี่ยก็คือรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ จากการปะทะกันครั้งนี้ก็ทำให้ผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดีแล้วก็เป็นผู้ร้องสอดในคดีนี้นะคะจำนวนกว่า200คนเนี่ยก็ได้เข้ามายื่นคดีฟ้องต่อศาลปกครองนะคะโดยยื่นฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่1และสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่2เพื่อขอให้ชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดจากการสลายการชุมนุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจในครั้งนั้นค่ะ
ค่ะ แล้วพอเรื่องนี้มาที่ศาลปกครองเป็นไงต่อคะ
ค่ะคดีนี้นะคะศาลก็ได้รับฟังข้อเท็จจริงอย่างรอบด้านเลยนะคะทั้งจากพยานบุคคลพยานเอกสารพยานผู้เชี่ยวชาญข้อเท็จจริงจากการรายงานการตรวจสอบของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและพยานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะก็สรุปได้อย่างนี้นะคะว่าการชุมนุมในครั้งนี้ผู้ชุมนุมนะคะได้รวมตัวกันเพื่อปิดล้อมบริเวณทางเข้ารัฐสภาเนื่องจากไม่ต้องการให้มีการประชุมแถลงนโยบายของรัฐบาลในขณะนั้น และผู้ชุมนุมบางส่วนก็มีอาวุธนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจึงได้กำหนดแผนที่จะใช้ในกรณีที่จำเป็นต้องมีการสลายการชุมนุมซึ่งตามแผนในการควบคุมฝูงชนและปราบจลาจลดังกล่าวเนี่ยก็ได้กำหนดวิธีการไว้2วิธีนะคะคือ1คือจะใช้การเจรจานะคะและวิธีที่2หากเจรจาไม่ได้ผลก็จะใช้กำลังนะคะโดยใช้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนำโล่และแก๊สน้ำตานะคะติดตัวไปโดยไม่มีกระบองนะคะซึ่งมีขั้นตอนการปฏิบัติก็คือ 1. จะใช้กำลังผลักดันนะคะ 2. ใช้รถฉีดน้ำ 3. ใช้แก๊สน้ำตา 4. ใช้กระสุนยาง และ 5. ยิงปืนแหจู่โจมจับแกนนำนะคะ ซึ่งในการดำเนินการเนี่ยจะต้องมีการประกาศแจ้งเตือนกลุ่มผู้ชุมนุมก่อนนะคะโดยจะใช้มาตรการจากเบาไปหาหนัก และจะไม่ใช้ความรุนแรงนะคะ เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ต้องเผชิญหน้าและปะทะกันนะคะระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ดำเนินการเจรจาต่อรองนะคะกับผู้ชุมนุมเพื่อขอเปิดทางเข้าสภาโดยใช้เครื่องขยายเสียงจากรถประชาสัมพันธ์นะคะแต่ก็ไม่ได้เป็นผล จึงนำไปสู่การใช้แก๊สน้ำตากับผู้ชุมนุมต่อนะคะ
ค่ะ ก่อนที่จะมีการใช้แก๊สน้ำตาเนี่ยคือเจ้าหน้าที่เขามีการปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ตามแผนการสลายการชุมนุมไหมคะ
ค่ะจากข้อเท็จจริงที่ปรากฏในสำนวนคดีนะคะก็พบว่าก่อนการใช้แก๊สน้ำตาเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะไม่ได้ใช้รถดับเพลิงฉีดน้ำก่อนนะคะตามที่กำหนดไว้ในแผน แม้จะมีการประสานขอรถดับเพลิงไปยังกรุงเทพมหานครเพื่อปฏิบัติภารกิจเป็นการด่วนที่สุดในวันเดียวกันนั้นเนี่ยแต่การจัดหารถดับเพลิงเมื่อเกิดเหตุขึ้นแล้วนะคะก็ไม่ทันต่อเหตุการณ์และผู้ชุมนุมก็มีเป็นจำนวนมากนะคะที่ไม่ได้รับทราบการแจ้งเตือนมาตรการสลายการชุมนุมโดยใช้แก๊สน้ำตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะคะ และวิธีการยิงแก๊สน้ำตาที่ถูกต้องตามหลักการสากลแล้วเนี่ยจะต้องมีมุมยิงที่ 25 ถึง 45 องศาในทิศทางเหนือลมในลักษณะวิถีโค้งโดยยิงห่างจากฝูงชนประมาณ 60 ถึง 90 เมตร แต่ในทางปฏิบัติพบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจบางส่วนนะคะได้มีการยิงแก๊สน้ำตาในแนวราบขนานกับพื้นไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมจนเกิดอันตรายแก่ชีวิตและร่างกายของผู้ชุมนุมรวมทั้งมีการใช้แก๊สน้ำตาคุณภาพต่ำหรือหมดอายุการใช้งานแล้วนะคะในการสลายการชุมนุมดังกล่าวด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วสาเหตุที่เจ้าหน้าที่ต้องใช้แก๊สน้ำตาสลายการชุมนุมอ่ะเป็นเพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมมีการใช้ความรุนแรงแล้วก็มีอาวุธด้วยอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ค่ะมันเป็นอย่างนี้นะคะคือคดีนี้เนี่ยศาลปกครองสูงสุดและศาลปกครองชั้นต้นนะคะได้วินิจฉัยสอดคล้องกันว่าตามมาตรา 63 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ซึ่งใช้บังคับในขณะเกิดเหตุเนี่ยได้บัญญัติคุ้มครองให้บุคคลนะคะมีเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธนะคะแต่การชุมนุมที่พิพาทเนี่ยมีผู้ชุมนุมบางส่วนนะคะที่ปิดล้อมประตูรัฐสภาเพื่อไม่ให้รัฐบาลแถลงนโยบายนะคะมีการใช้รั้วลวดหนามนะคะมียางรถยนต์ขวางกั้นถนนทำให้ผู้อื่นเกรงกลัวแล้วก็มีอาวุธนะคะจึงไม่ใช่การชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธตามที่รัฐธรรมนูญดังกล่าวให้การคุ้มครองไว้ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะจึงมีอำนาจหน้าที่ที่จะยับยั้งการชุมนุมที่เป็นไปโดยฝ่าฝืนกฎหมายดังกล่าวนะคะแต่ไม่ว่าการชุมนุมเนี่ยจะเป็นไปโดยสงบที่จะได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ก็ตามนะคะผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ก็ต้องปฏิบัติต่อผู้ชุมนุมตามขั้นตอนและวิธีการที่เหมาะสมตามแผนที่ได้กำหนดไว้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่เราไม่คิดไม่ฝันนะคะ ว่าจะเกิดการแบบนี้นะคะ คราวนี้พอเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนในแผนสลายการชุมนุมเกิดความเสียหายเกิดขึ้นแบบนี้แปลว่าต้องรับผิดชอบไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าจากพยานหลักฐานนะคะ และถ้อยคำของบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชน และเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์นะคะ ก็มีน้ำหนักมั่นคงให้รับฟังได้ว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้า ข้อบกพร่องในขั้นตอนการเตรียมการหารถดับเพลิง มาใช้ในการสลายการชุมนุม แล้วก็มีข้อบกพร่องในวิธีการยิงแก๊สน้ำตานะคะ โดยยิงในแนวตรงขนานกับพื้น ซึ่งไม่เป็นไปตามวิธีการที่ถูกต้องนะคะ ที่ว่าต้องยิงเป็นวิถีโค้ง ประกอบกับแก๊สน้ำตาที่นำมาใช้นะคะ ก็เป็นแก๊สน้ำตาที่ซื้อมาเป็นเวลานานแล้ว จึงมีประสิทธิภาพต่ำ ทำให้ต้องใช้แก๊สน้ำตาจำนวนมากเกินกว่าที่จะใช้โดยปกติทั่วไปนะคะ เกิดการปั่นป่วนชุลมุน แล้วก็ทำให้ผู้ชุมนุมเนี่ยได้รับอันตรายนะคะ เป็นเหตุให้เกิดความเสียหายต่อผู้ชุมนุมมากเกินกว่าผลตามปกติที่เกิดจากการใช้แก๊สน้ำตาที่มีประสิทธิภาพดี แล้วก็ยิงโดยวิธีการที่ถูกต้องนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังส่งผลเสียหายไปถึงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์นะคะ ที่ได้เข้ามาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ ซึ่งไม่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ปฏิบัติเนี่ยจะรู้ถึงข้อบกพร่องของการขั้นตอนในการเตรียมหารถดับเพลิงมาใช้กับผู้ชุมนุมก่อนการใช้แก๊สน้ำตา และข้อบกพร่องในประสิทธิภาพของแก๊สน้ำตาที่ทำให้ต้องยิงแก๊สน้ำตาเป็นจำนวนมากหรือไม่ก็ตามนะคะ แต่เมื่อข้อบกพร่องดังกล่าวเนี่ยส่งผลให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิต ร่างกายและทรัพย์สินของผู้ชุมนุม ซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดีนี้นะคะ อันเป็นสิทธิตามมาตรา 32 วรรค 1 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 ซึ่งใช้บังคับอยู่ในขณะเกิดกรณีพิพาทนี้นะคะ จึงเป็นการกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายแก่ชีวิต ร่างกาย สิทธิและเสรีภาพ จึงเป็นการกระทำละเมิดตามมาตรา 420 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดของเจ้าหน้าที่ผู้ทำละเมิด จึงต้องรับผิดต่อผู้ได้รับความเสียหายตามมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พุทธศักราช 2539 ค่ะ
ค่ะ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้ฟ้องคดีมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะศาลปกครองสูงสุดก็พิเคราะห์แล้วเห็นว่านะคะ ถึงแม้นายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเป็นหัวหน้ารัฐบาลที่มีอำนาจหน้าที่บังคับบัญชาข้าราชการฝ่ายบริหารทุกตำแหน่ง และการกระทำละเมิดดังกล่าว เป็นผลสืบเนื่องมาจากมติคณะรัฐมนตรีที่ให้มีการประชุมแถลงนโยบายที่รัฐสภานะคะ แต่มติดังกล่าวเนี่ยก็เป็นไปเพื่อให้การแถลงนโยบายของรัฐบาลเนี่ยดำเนินการให้เป็นไปตามปกติเท่านั้น หากมีเหตุการณ์ความไม่สงบเรียบร้อยและเป็นอุปสรรคต่อการประชุมเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ควรที่จะติดตามสถานการณ์และเตรียมการเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ในส่วนนี้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีจึงไม่ได้กำหนดขั้นตอนและวิธีการในการสลายการชุมนุมดังกล่าวการกำหนดขั้นตอนและวิธีการในการสลายการชุมนุมเพื่อเปิดทางให้มีการประชุมแถลงนโยบายนะคะจึงอยู่ภายใต้อำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ อีกทั้งเมื่อเริ่มมีการประชุมแล้วและเกิดความเสียหายเนี่ยย่อมเป็นอำนาจของประธานรัฐสภาที่จะสั่งให้ปิดประชุมเพื่อยุติเหตุการณ์หรือไม่มิใช่อำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีแต่อย่างใดนะคะดังนั้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่ของสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะจึงไม่ได้กระทำละเมิดต่อผู้เสียหาย แต่ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะที่ว่าจะต้องใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้ฟ้องคดีมากน้อยเท่าไรนั้นเนี่ย ศาลได้วินิจฉัยมาแล้วนะคะว่าการสลายการชุมนุมรวมทั้งการใช้แก๊สน้ำตาเนี่ยได้ก่อให้เกิดความเสียหายต่อผู้ชุมนุมจากข้อบกพร่องของขั้นตอนในการเตรียมหารถดับเพลิงและประสิทธิภาพของแก๊สน้ำตานะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ฟ้องคดีนะคะ แต่ครั้งนี้การกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการสืบเนื่องมาจากการชุมนุมบางส่วนนะคะที่มีลักษณะที่ทำให้ผู้อื่นเนี่ยเกรงกลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิต ร่างกายเสรีภาพและทรัพย์สิน ซึ่งเป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะที่เขาจะต้องระงับยับยั้งการชุมนุมดังกล่าวนะคะดังนั้นเมื่อพิจารณาพฤติการและความร้ายแรงนะคะแห่งการกระทำละเมิดแล้วเนี่ยจึงสมควรที่จะลดค่าเสียหายลง20%นะคะ นอกจากนี้เนี่ยในประเด็นเกี่ยวกับค่าเสียหายที่ต้องชดใช้ให้แก่ผู้ฟ้องคดีนั้นก็ยังมีปัญหาที่ศาลปกครองสูงสุดจะต้องวินิจฉัยว่ามีเหตุสมควรที่จะให้ผู้เสียหายได้รับค่าทดแทนความเสียหายส่วนที่นอกเหนือจากเงินทดแทนเยียวยาความเสียหายจากหน่วยงานของรัฐตามมติของคณะรัฐมนตรีหรือไม่นะคะ โดยศาลพิเคราะห์แล้วก็เห็นว่า ค่าทดแทนความเสียหายจากการกระทำละเมิดย่อมเป็นการชดใช้ความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพื่อให้ผู้เสียหายได้รับการเยียวยานะคะซึ่งในคดีนี้เป็นกรณีที่หน่วยงานของรัฐต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจากการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่อันมีลักษณะเป็นการเยียวยาความเสียหายของรัฐ สำหรับค่าทดแทนความเสียหายตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 10 มกราคม 2555 ก็เป็นเงินที่รัฐนะคะได้จ่ายให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเสียหายเช่นกันดังนั้นรัฐจึงไม่สมควรที่ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในกรณีเดียวกันถึง2ครั้ง แต่ทั้งนี้เนี่ยย่อมหมายถึงว่ากรณีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีพยานหลักฐานว่าผู้เสียหายแต่ละรายนะคะได้รับเงินไปแล้วเท่านั้นนะคะ ดังนั้นคดีนี้ศาลปกครองสูงสุดจึงพิพากษาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหายจำนวน 254 รายโดยลดลงจากที่ศาลปกครองชั้นต้นกำหนด20%โดยให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 60 วันนับแต่วันที่คดีถึงที่สุด และหากผู้เสียหายรายใดนะคะได้รับเงินค่าทดแทนเยียวยาความเสียหายจากหน่วยงานของรัฐตามมติคณะรัฐมนตรีไปแล้วเพียงใดเนี่ยก็ให้คงมีสิทธิที่จะรับค่าทดแทนความเสียหายเท่าที่เหลือตามคำพิพากษาเพียงนั้นและให้ยกฟ้องสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด คดีหมายเลขแดงที่อ 1442/2560 ค่ะ
ค่ะ ท้ายนี้มีอะไรอยากฝากเป็นข้อคิดเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะจากคดีตัวอย่างในวันนี้นะคะดิฉันขอสรุปเป็นข้อๆอย่างนี้นะคะว่า 1. การชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธเนี่ยเป็นสิทธิเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญนะคะให้ความคุ้มครองให้บุคคลสามารถกระทำได้ 2. หากผู้ชุมนุมกระทำการใดที่มีลักษณะเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายหรือไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจย่อมมีอำนาจระงับยับยั้งการกระทำดังกล่าวได้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามแผนและขั้นตอนที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดและจะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามหลักสากลด้วยนะคะ 3. ในการปฏิบัติหน้าที่ตามแผนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะจะต้องมีการเตรียมการและเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ชุมนุมมากเกินความจำเป็น และสุดท้ายนี้นะคะดิฉันก็อยากจะขอฝากข้อคิดนะคะว่าการใช้สิทธิและเสรีภาพอย่างถูกต้องไม่กระทบสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่นรวมทั้งการใช้อำนาจควบคุมการชุมนุมของเจ้าหน้าที่ของรัฐอย่างถูกต้องเหมาะสมนั้นเนี่ยล้วนเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนนะคะในฐานะพลเมืองคนหนึ่งเนี่ยควรที่จะตระหนักนะคะและให้ความสำคัญอย่างยิ่งด้วยนะคะ
ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันกับ 30 นาทีคดีปกครองประจำวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณมนัสการเครือสุวรรณที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเรา และเราจะเจอกับ 30 นาทีคดีปกครองได้ทุกๆวันอังคาร 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ซึ่ง on air ไปพร้อมกันทั้งวิทยุรัฐสภา และก็ช่องทางของ Facebook และ YouTube ของสำนักงานศาลปกครองค่ะ และถ้ามีปัญหาข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับคดีปกครอง สายด่วนศาลปกครอง 1355 นะคะ แล้ววันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ คุณมนัสการเครือสุวรรณและดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญ ลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิ่งที่เราทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง ใบเล็กๆซึ่งไม่มีค่าใด ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทางใด สุดแต่ความเป็นจริง แต่ใบไม้ทุกใบเมื่อรวมกัน ด้วยพลังนับพันผูกกันด้วยการกิ่ง กลายเป็นเหมือนร่มเงาให้พึ่งพิง ลมแรงแดดแรงรังแก จะคอยดูแลทุกสิ่ง ติดตามความเป็นจริง ให้กับคนทั้งหลายเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ไม่มีใครต้องการให้ย่ำยี ไม่มีใครต้องการเจ็บช้ำและร้าวราน ที่ตรงนี้ที่เราต้องช่วยกัน มีคนหมื่นพันยังรอให้เราดูแลทุกวัน ด้วยมือเราเท่านั้น รวมฝ่าฟันกันไป เหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำไปอย่างนั้น ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรม ตลอดไป